สวัสดีครับวันนี้จะขอคุยเรื่องของ Transamine ทำให้ขาวจริงหรือเปล่านะครับ บทความนี้ได้มาจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เพราะมีคนสงสัยแล้วก็มีคนสอบถามไปนะครับว่า ในคลินิกบางแห่งเนี่ยเขาสั่งใช้ Transamine เพื่อ ความขาวหรือเปล่านะครับ เพราะคลินิกความงามบางที่เขาก็ยังใช้ยาตัวนี้อยู่นะครับ จากข้อมูลปรากฏว่าอย่างนี้ครับ Transamine เนี่ย ใช้เป็นยาในเรื่องของการยาห้ามเลือดนะ ใช้ในกรณีที่เป็นเลือดหยุดยากหรือเลือดออกมากนะหรือเลือดออกผิดปกตินะครับ สำหรับกรณีที่เป็น ความขาวหรือใช้ในกรณีของความขาวเนี่ย ยังไม่มีการทดลองในคน นะครับแต่มีการทดลองในสัตว์โดยใช้ยาทานะครับใช้ยาทา แล้วก็เอามาส่องแสง UV นะครับ เทียบกับยาหลอกแล้ว ปรากฏว่า ไม่มีความแตกต่างนะครับ คือเรื่องของเม็ดสีเมลานินเนี่ยไม่ได้ลดลงนะครับ เทียบกับยาหลอกแสดงว่า ไม่ได้มีผลต่อเม็ดสีเมลานินนะครับ แต่สำหรับฝ้านะครับสำหรับฝ้าเนี่ยมีการเก็บข้อมูลในคนนะครับ แต่เป็นข้อมูล จำนวนไม่มากนะครับ ทำให้ข้อมูลชุดนี้ ไม่เป็นที่เชื่อถือนะครับผลของการทดลองเนี่ย มีความพึงพอใจมากขึ้นนะครับแต่จำนวนของประชากรหรือว่าจำนวนของคนที่ทดลองเนี่ย ไม่มากพอนะครับ อาจจะเกิด ความลำเอียงหรือ bias ได้นะครับ ซึ่งเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์นี่จะต้องใช้จำนวนประชากรที่มากเพียงพอนะครับ สรุปนะครับ มันก็ยังเป็นข้อกังขาว่าทำให้ขาวจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่ประเด็นก็คือ อาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือ อาจจะทำให้เกิดเกล็ดเลือดนะฮะลอยไปอุดตัน ที่ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นสมองหรือหัวใจนะครับ ถ้าไปอุดตันที่สมองก็อาจจะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ นะครับ ดังนั้นการสั่งใช้ยาโดยแพทย์ก็จะต้องดูแลโดยความใกล้ชิดนะครับ ว่าไม่มีเหตุหรือไม่มีปัจจัยเสี่ยง ใดๆแล้วก็ปิดประตูได้เลยนะฮะว่าจะไปซื้อยามาทานเองนะครับเพราะว่า อันนี้ไม่มีใครรับรองความปลอดภัยให้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะ ไม่คุ้มนะครับผมว่า ผิวธรรมชาติของเราเนี่ย เป็นอะไรที่ดีที่สุดละนะครับ ก็เหมือนกับ เราอย่าไปฝืนธรรมชาติมันเลยนะฮะอย่างมากก็แค่ทาแป้งก็ขาวได้นะฮะผมว่าอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรก ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเวอน้องนี้พี่รักกลมเดียว ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ หัวใจที่ยังมือโช ก็แค่ผู้ชายอยู่โลกแทบ